ต้องฟังเอกนครับนิสสันสวนจนชื่นใจวันนี้ยังคงนำข้อมูลข่าวสารว่าโดยการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมเปิดประตูสู่สารศึกษาของนนอนุบาลจุธาธนอันนี้เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่สามนะครับช่วงแรก และก็ชมที่สองท่านผู้ใดไม่ติดตามชมย้อนไปดูนะครับนำเสนอท่านต่อเนื่องนะครับที่ช่วงที่สามนี้จะพาผู้ชมโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ปกครองของนักเรียนท่านผู้ปกครองหลายท่านไม่ได้ไปร่วมชมความรู้ความสามารถไม่ได้ไปร่วมชมผลงานของบุตรหลาน ท่านส่งมาเรียนทียนุูบาลยัทิธรอนนะเมื่อวันที่28่นั่นทางท่านผู้บริหาราคณะครูนำผลงานของนักเรียนเอามาโชว์มาแสดงให้ผู้ครองได้ชื่นชมแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ครองไม่ได้ไปดูผมเองก็เลยทำหน้าที่เอาภาพบรรยากาศของงานวันที่28่บแปดกุมภานะเอามา ให้บุคของได้รับทราบจะได้ร่วมเช่นชมว่าโอ้ทรงโหรานมาเรียนที่ยงุกานยโทธรเนี่ยเรียกว่าไม่ขาดทุนลูกหลานได้รับกันเรียนรู้ทั้งทักษะชีวิตทักษะด้านวิชาการต่างๆพวกเนี้ยครบครันมามาดูส้วมต่างๆซึ่งแสดงผลงานของนักเรียนอันดับแรก จะพาท่านไปดูกิจกรรมของนักเรียนตัวเล็กๆเ,เรียกว่าระดับปฐมวัยไปดูปฐมวัยดูคุณครูคในระดับปฐมวัยเนี่ยท่านให้เด็กๆหลานท่านทําอะไรบ้างในวันเนี้ยวันที่ยี่สบแปกุมภาเนี่ยแต่อย่าลืมว่านี่เป็นผลสรุปจากที่เรียนมา ตลอดปีนะเอามาให้ดูเอามาแสดงเอามาให้ผู้ปกครองได้ชมเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศทางด้านของปฐมวัยนะครับจะเอาภาพบรรยากาศกิจกรรมตันเนี้ยมาให้ท่านผู้ปกครองได้รับชมนะครับจะไล่ไปตั้งแต่ปฐมวัยแล้วก็ไปสู่ระดับประฐมศึกษานะตั้งแต่ประฐมต้นไปจนถึงปฐมปราย เป็นภาพบรรยากาศบางซุ้มบางระดับชั้นก็อาจจะมีนักเรียนมานำเสนอนตแ,แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว,วจะวเป็นภาพทั่วไปเท่านั้นเอง <c oughs> นะครับไม่มีข้อมูลอย่างละเอียดชัดเจนถือว่าเอาสภาพบรรยากาศโดยรวมมายห้ผู้กครองได้รับชมนะครับเอามาดู ว่ามีอะไรบ้างเรียนนี่ครับที่ท่านชมอยู่นี้ก็เป็นสภาพบรรยากาศในการจัดกิจกรรมของนักเรียนในระดับปฐมวยัยนะครับโอ้โหดูสื่อดูอุปกรณ์ที่อุนครัวมาโชว์นี่ น่าสนใจเป็นอย่างนี่เดียวก็เข้าใจว่าเด็กๆปฐมวัยคงจะสนใจใส่รู้นะครับน,นี่ก็มีผู้ปกครองนำบุตรหลานมาบันทึกภาพครแล้งอยู่ในส่วนท้ายของปฐมวัยนะครับกำลังฝึกฝีมือในการ เขียนตัวอักษรตัวบรรจงนะครับไปก้มดูใกล้ๆก็โอ้โหตัวน้อยเนี่ยลายมือสวยงามนะครับนี <c> ่อ <oughs> ลังเขียนนะครับตัวเขาต่อไปก็จะเป็นพลังสำคัญของทันดิน,นะครับการเขียนอักษรไทยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสุดตั้งแต่ประถมวัยนี่แหละต่อไปเขาก็จะเขียนสวย อักษรไทยภาษาไทยนี่ถือว่าเป็นเอลกลักษณ์เด่นที่สุดของแผ่นดินไทยนะครับอ้าวทีนี้มาถึงซุ้มของนักเรียนชั้นป .2 ออมาดูว่าคุณครูจะพาหนนนูๆทำอะไรให้ดูครับ นี่ค่ะสำหรับที่ถืด <im cat> ้วยนะ่งรูจากแอปพลิเคชันมนสามารถได้เลยกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันคกดไปโฟโต้สตูดิโอกดสร้างภาพใหม่ 好呀，好呀，好呀，好呀。 ดิฉคนับจะเห็นว่านี่ขนาดชีวิตีนี้ปีสองนะ่นี่ยมีความนเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับจะทำข้อมูลภาพให้ดูนี่เรียกว่าใช้ระบบภาพดิจิตอล AI เอามาทำเป็นภาพเหมือนของจริงไงนี่เรียกว่าดูที่นี่เก่งคอมพิวเตอร์ แข่งแต่ประถมทีเดียวนะครับสุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับมีขยะให้เก็บบรรยากาศดูใส่กะเปาเสื้อเกมอโปรวก เป็นเลี้ยงปลานะครับสวยงามนะครับก็ใหญ่ก็ไปชมชมบรรยากาศที่เไปในซุ้มต่างๆของนักเรียนในระดับประถมศึกษานะครับถึงมีตั้งแต่ประถมต้นเป็นถึงประถมปลายนะครับก็จะเห็นว่านูนูช่วงนี้เขายังอยู่ในห้องประชุมนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นทำไมจึงไม่ค่อยมีนูนูมาแสดงมาชมนี่ นักเรียนส่วนใหญ่ช่วงนี้เขาอยู่ในหอประชุมอยู่ในอาคารดวมณีวส่งนะครับเรัะนั้นจะมีเฉพาะนักเรียนที่เป็นผู้ที่คอยเข้าอยู่ที่ซุปนะครับเรียกว่านักเรียนเหล่านี้จะทําหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆอยู่ที่ประจําซุปนะครับที่เห็นนี่จะเป็นระดับชั้นปฐมปลายนะครับ ของคุณครูชมายพรนะครับนี่ที่เห็นนี่นี่กำลังอธิบายให้ฟังว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับนะไอชี่ที่พวกเขาเห็นนี่สิ่งที่เขาเรียนรู้นี่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะเป็นเรื่องของการผลิตครับซุ้มนี้เป็นซุ้มของเรื่องของพัฒนาการนะครับ เรียกว่าการผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มจากผลไม้นะครับนูๆ <c oughs> มีความชำนาญมากทีเดียวนะครับโตขึ้นก็จะสามารถที่จะนำไปใช้ประกอบเป็นอาชีพได้นะครับนี่ฝึกอย่างเนี้นะเรียกว่าฝึกวิชาสมาชีพให้กับเด็กๆนะครับนี่ซุมนี้ดูแลโดยคุณครูชมัยพรนะครับ เป็นชุมเรื่องของโภชนาการนะครับนะอาหารการกินนีแ่แหละถ้าจะค้าขายก็ขายได้ทุกวันนะเนื่องจากว่ามนุษย์เนี่ยขาดอาหารไม่ได้สุดยอดเลยครับนี่ชุมเรื่องของโภชนาการเป็นวุวนี่ก็เป็นวุวนะครับโอบบสีสวยงามเลย็สมสักทองได้เลยนะสวยงาม <East. S 2> ใจต่างๆให้ความใจน้าท่าประธานนะครับส <c oughs> ุดยอดเลยครับนะเด็กเรานี่จะมีประสบการณ์ชีวิตเรื่องของผูชนาการนะครับนี่เป็นบนเดิมนี่เป็นสุขกวิทยาศาสตร์น้อยครับนะเออสุดยอดไปเลยสุดยอดเลยเด็กๆที่เห็นนี่เป็นตัวแทนที่เขาพร้อมที่จะอธิบายให้ฟังนะเชอียนภาษาอังกฤษที่กันนิดค่ะอ๋อเอาลอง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 ทำไปดูสักนิดหน่อยสิ อ่าน,นี่เป็นลองดูลองดูมันเป็นรูปอะไรเนเห็นไือยังเออนีอ่จะทำเป็นรูปอะไรครับเนี่ย จะเป็นหลายๆรูปค่ะอันนี้จะเป็นระบบสุริยะรูปคือระยะเปลี่ยนเปลี่ยนโปรแกรมรูปเปลี่ยนชีวิตไปอีกอันนึงจะรูปกล่องนั้นให้เป็นหลายระบบมันใช่ไหมใช่ค่ะมันจะไม่เหมือนการกล่องกล่องเดียวกับย้อนกลับไปกล่อง<ๆ>เดียวแต่ว่าเปลี่ยนได้แต่ละระบบค่ะเอาย้อนกลับไปดูอีกอีกอันหนึ่งย้อนกลับไปเแต่ก็จะเป็นเลื่อนไปให้เอาเลื่อนไปดูวงจรชีวิตของโปรกลุ่มมันจะเห็นชัดเจนนี่นี่นี่ กองเดียวนี่แหละค่ะมันสามารถดูได้ออ๋มันแปลสภาพไปได้หลายรูปแบบใช่ค่ะแมันก็จะเป็นกบทก็จะเห็นวัฒนาการของกบอแล้นลูกน้ำล่ะลูกกบลูกกบที่อยู่ในน้ำค่ะมันจะเป็นห้างเคลื่อนไหวให้เด็กดูได้แล้วมันแปลสภาพได้ไงเด็กคะเขาเรียกว่ากบอัจฉริยะค่ะกบอัจฉริยะ กล่องเดียวสามารถแปลใช้หลากหลายอ๋อให้มันแปลหลายรูปแบบใช่ค่ะขึ้นอยู่กับโปรแกรมย่อยว่าเด็กเขาจะอะไรใส่โปรแกรมเข้าไปใช่ไหมค่่โอ้โหเด็กรู่นี้เก่งจริงสุดยอดเลยลูกสุดยอดเลยมันก็จะดูได้ไ็โอ้โหต่อไปนี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ทุกคนเลยว่ะเฮ้ยเย่ยมากเยยมมาก สุริยะนะโอ้โห و, สุดยอดเลยหนูไปจะเป็นนักวิชานะจะเป็นนักดาราศาสตร์าใจของปทุมศริการนี่แหละนะครับไี่สานนั่นน <c oughs> เรียนข้ามคาระบุัดเรดนปกนี่ยนัลนเน่ยลันปอนสมรี่เลมเนี่ยได้บ้างเอะ่ยหย เออเป็นสาระด้านนี้อะไรวิทยาศาสตร์อะไรทีวิทล์ยี่โอ้โหนั่นจะมีอะไรอะไรดาวเทียมอะไรพี่จิจดวดขึ้นไปดูพระจ <laughs> ันทร์สุดยนเจ้าเนี่ยเลิกเซียนเจ้าเลยเซียนเจ้าเลยโอ้โหอันนี้เป็นนอนแหละ มีแต่มีแต่เครื่องวิทยาศาสตร์หมดเลย <c oughs> สุดอยอดเลยต่อไปอนาคตเป็นวิทยาศาสตร์ครัเอ่อสุดอยอดเลย <c oughs> คนเก่งเลยลลลนะุ่นทวนผู้บ้านน่ะสุดอยอดเลย, <c oughs> <c oughs> ยเเรรากจะนนพบ นี่เป็นมาลมาลนะคเะเอกําลังแส่งแต้มสีสันรูปสัตว์นาๆชนิดเหรอใชา่า <c oughs> อ้รวใช่ไหมครับเนี่ย <c oughs> ทำดูวกอะไรเดโดเดมอนเหรอเ <c oughs> ออเ <c oughs> ยี่ยมมาเลยรคอหัวตเี <c oughs> เดี <S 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 er ica, ๋ยวชมหน่อยชมหน่อยว่าลูกอะไรบ้างโอ้โหสุดยอดเลยเป็นฝีมือของนูกหนูเหละครับเนี่ยใช่จ้าโอ้โหเก่งมากเก่งมากเลยครับโอ้โหเป็นทักษะชีวิตที่น่ายกย่องชมเชยครับสุดยอดเลยเด็กเขาเรียกตู้ยายเจ๊ไอเจ๊เก่งมากครับเก่งมากครับ เราเราจะต้อนรับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีใช่ไหมขอบใจมากดูขอบใจมากข้านใ,ในมีอะไรแสดแรงรูกอ่ะมีแสดแงอะไรบ้างเนี่ยเนีนั้างนี่เป็นอะไรเปล่ัดมกังหันกางหันงหันเอรู้ร ทำเองโอ้ยส oh, ุดยอดเลยสุดยอดเลยทำเงียงเลยโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยก็ต้องกังหันได้เยอะเลยเยิ่มเยี่มเยิ่มเลยผลงานของพวกเราทั้งหมดใช่ไหมทุกเนี่ยโอ้โหเยี่ยมเลยของชั้นไหนนะชั้นปอไหนร์ชั้นปอเหน้านะครับเยี่ยมมากเลยท่านคุณครูอยู่ดเลนคุณครู สุดยอดครับสุดยอดครับผลงานสุดยอดเลยดีมากเลยดีมากครับเยวสักหน่อยแล้วผู้ช่วยรัฐมนตรีจะมาดูพวกเราครับกลับใจลูกลับใจครับก็ขอบคุณท่านผู้ครองเชื่อว่าท่านทั้งหลายคงจะรับชมภาพเป็นบางส่วนแล้วกับกิจกรรมการเรียนรู้ของนุนกระทรวงสัรจัการนะครับชจ้าที่สีท่านมาติดตามดู คือท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งท่านจะเข้ามาสิบเอ็ดโมงกว่าท่านจะมาก็จะเอาไปท่านรับชมบรรยากาศในช่วงนั้น